ตอนนี้ลมพัด อย่างแรงเลยนะคะ ต้นไม้เริ่มหักเลยนะคะ นี่ค่ะ ลู่ไปตามลมเลยนะคะ นี่บ้านไร่วังพยอมยังไม่ได้ไถเลยนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกจริงไม่จริงนี่ค่ะ ลมพัดอย่างแรงเลยนะคะ โอ้ยน่ากลัวมาก อยู่ดีๆก็ โอ้ต้นไม้โค่นลงมา ทำไมถึงโค่นง่ายจังเนาะ หรือว่าหนักยอดเกินไป ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ลมพัดขอให้มาแค่พอควรเถอะ อย่าให้มีลมพัดแรงจนเกินไปเลย กลัวจังเลย นี่ค่ะ ต้นนี้หักลงมา ต้นนู้นก็ล้มนะคะ โอ้ยหางานอีกแล้วจ้า นี่ค่ะ ลมเริ่มแรงขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถ่ายจากในรั้วบ้านนะคะ กลัวกิ่งมะขามเทศหักลงซุ้มนี้จัง อุ้ยหักแล้วมั้งน่ะ โอ้ยหักทั้งหน้าหักทั้งหลังเลยเหรอ นู่น กิ่งนู้นหักแล้วนะคะ เห็นเปล่าเอ่ยนั่นค่ะ กลัวจะทับซุ้มนี้จังเลย อันนี้ต้นไม้ก็ยังอยู่นะคะ ยังรื้อไม่หมด นี่ค่ะ ก็หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะคะ ช่วยปัดเป่าลมไป อันนี้ก็ตามวิถีบ้าน คนในชนบทนะคะ ที่จะ ทำได้ ว้าว มีเสียงฟ้าร้องด้วย วันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ